สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยกับตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมานะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ID Line นะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ หรือว่าสแกน QR Code มาได้เลยนะครับ EP นี้ยังขายราคาเดิมนะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ มาเรามาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ ท้ายคลิปมีทีเด็ดนะครับ ใครจะกอก่อนไปดูได้เลยนะครับ ท้ายคลิปมีทีเด็ดนะครับ ใครจะกอไปดูก่อนได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ อ้าวไม่ซูมไปแล้ว นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ สภาพหย่อนสวยนะครับ แต่มวลหาเนื้อสารนะครับ โอ้โห ชัดเจนดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เปียกทองคำนะครับ ออกปี 2500 นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 3 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่นะครับแร่ดอกมะขามดอกใหญ่ๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 4 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ เป็นรูปเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ตะกั่วรองพิมพ์หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโกสิตารามนะครับ เป็นเหรียญรองพิมพ์นะครับ แจกกรรมการนะครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 6 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นยันดวงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 6 นะครับ หลวงพ่อลีนะครับ เนื้อดินนะครับ ใบโพนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 7 นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 8 นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 9 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินเงินนะครับ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 9 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 10 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดแก่เงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 10 นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ เป็นนางท่ามะปางนะครับ กุวัดท่ามะปางนะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเอาไฟ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเดียวกับพระปิรันนะครับ เขาเรียกว่าซุ้มประตูนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระกุปิรันพิมพ์ซุ้มประตูนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เนื้อดินนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ เป็นพระกุวัดหนังนะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ องค์ละ300นะครับ 4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ จะเป็นพระยอดธงนะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดแก่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ พระยอดธงนะครับ อยุธยานะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์โบราณนะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงปู่แพ้วนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่20ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับ หลวงพ่อสดนะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ น่าจะออกวัดขวางนะครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับ น่าจะออกกุวัดขวางนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่24นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานบ่วงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ นี่นะครับแร่ดอกมะขามชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ กล่องไม้ขีดกรรมการนะครับ เนื้อว่านนะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ เป็นพระกุยุทธยานะครับ นี่นะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ เป็นเหรียญร5เนื้อเงินนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่31นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปี05นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับ เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ก้นเงินด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับนี่นะครับ มวลสารชัดเจนเลยนะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับ นี่นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ ใครโทรก่อนได้ก่อนเลยนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่36นะครับเป็นพระคงนะครับลำพูนนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่36นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่37นะครับเป็นรูปถ่ายโบราณไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่นะครับคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่39นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับนี่นะครับไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับปี08นะครับนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับนี่นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับนี่นะครับเนื้อผงจุ่มรักปิดทองนะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบนะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับนี่นะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กเช่นกันนะครับ คาบกุเดิมๆนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับ เนื้อแห้งแกร่งเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับ เป็นพระยอดธงนะครับเนื้อเปียกทองนะครับองค์นี้องค์ที่44นะครับนี่นะครับขาย300ครับปิดแล้วไม่โอนนะไม่ใช่ปิดแล้วเงียบนะครับไม่รับของตีกลับมาขาย300พอนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่44นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับ องค์นี้องค์ที่45นะครับเป็นพระกิ่งนะครับบาเก่งเป้าไม่แน่ใจนะครับสายใต้เป้าไม่แน่ใจนะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับ เนื้อโลหะเก่าเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับนี่นะครับเป็นพระทางเหนือเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับองค์นี้องค์ที่46ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่47นะครับนี่นะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษนะครับเนื้อสำริดแก่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับหน้าใหญ่นะครับหายากนะครับองค์นี้องค์ที่48นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนูหูกลางนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับเป็นพิมพ์หน้าหนูหูกลางนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับนี่นะครับเป็นพระร่วงนั่งนะครับเปียกทองคำแท้นะครับ300 บาทพอนะครับ ไม่รับของนะครับตีกลับมานะครับองค์นี้องค์ที่50ขายแม่ง300นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับ องค์นี้องค์ที่51นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับ เนื้อผงสบู่เลือดนะครับ องค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับเนื้อสำริดอมเขียวหน่อยๆแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่53นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่53นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อเงินยวงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับ เป็นหลวงพ่อไป่นะครับเนื้อดินนะครับลงรักด้วยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับเป็นจอบหลวงพ่อไป่เนื้อดินนะครับลงรักนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกคุดนะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับนี่นะครับด้านหลังมีตาวัดชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่56นะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับก้นเงินด้วยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่59นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ สุดคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ เป็นพระกุเนื้อชินเช่นกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกนางอะไรนะครับ นี่นะครับ พระกุเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่61นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับ เป็นพระกุบุหนังนะครับ อยุธยาพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ น่าจะออกปี24นะครับ นี่นะครับ กรรมการนะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่65นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่66นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อตะกั่ว ขึ้นไข่นะครับ ขึ้นสนิมแล้วนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ นี่นะครับ เป็นพระอะไรไม่รู้นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่68นะครับ เป็นสมเด็จของหลวงปู่ภูนะครับ วัดอินทรามนะครับ พิมพ์ข้างอุนะครับ นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ วัดอินทรามนะครับ พิมพ์ข้างอุนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่69นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ออกวัดหนองหลวงนะครับ องค์นี้องค์ที่69นะครับ พิมพ์ฐานสูงด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC คนไหนสนใจนะครับ ทักไลน์มาได้หรือโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรกับ ID ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0966614848 นะครับ หรือสแกน QR Code มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มาเดินทางมาองค์ที่70แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่70แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับนี่นะครับเป็นพระกุท้ายตลาดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับแต่รู้ว่าเป็นพระโซนอย่างนี้เป็นพระกุท้ายตลาดนะครับองค์นี้องค์ที่71นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่72นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อเงินยวงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่73นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับ นี่นะครับเป็นพระลีลานะครับเม็ดขนุนนะครับเนื้อสีดำนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่75นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่75นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่76นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่76นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่77นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่77นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่78นะครับ องค์นี้องค์ที่78นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่78นะครับเนื้ออัปปาก้าด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่นะครับวัดสุทัศน์นะครับหรือวัดบวรนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่79นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อสีดำอีกแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่80นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับองค์ที่81นะครับ นี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับไม่ใช่เป็นสมเด็จนะครับพิมพ์อกคุดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่81นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่82นะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่82นะครับเป็นพระกิ่งนะครับเนื้อสำริดนะครับหรือเนื้อนวะไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่83นะครับ นี่นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับองค์นี้องค์ที่83นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะ อมเขียวแล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยแหวกม่านนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้องค์ที่84นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 85 นะครับ เป็นพระปิดตาเช่นกันนะครับ เนื้อผงนะครับ จุ่มรักปิดทองนะครับ มีให้เห็นแผ่วๆนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 85 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 86 นะครับ เป็นพระซุ้มกอเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ข้างกระหนกนะครับ องค์นี้องค์ที่ 86 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 87 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ หน้าใหญ่ๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 87 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 88 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อโลหะผสมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 88 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 89 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 89 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 90 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเปียกทองกุยุทธยานะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 90 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 91 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 91 นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 92 นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 92 นะครับ เนื้อเหมือนเทียนไขเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 93 นะครับ นี่นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นแรกวัดสุทัศน์นะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 93 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 94 นะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 94 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 95 นะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก้นเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 95 นะครับ ก้นเงินนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 96 นะครับ เป็นพระกุบูหนังอยุธยาเปียกทองคำแท้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 96 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 97 นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อเงินยวงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 97 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 98 นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ กุบางขุนพรหมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 98 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 99 นะครับ นี่ครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 100 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้องค์ที่ 100 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ ลงบอลนะครับ ลงสีบอลนะครับ มีกิ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์เบลเลอร์เลยขายแค่ 300 นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามีพิเศษใส่ไข่นะครับ นี่นะครับ เรามีพิเศษใส่ไข่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ จับเลย นี่นะครับ พิเศษใส่ไข่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดนะครับ ขอ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ขอ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่นะครับ อ๋อ นี่ นี่ ยกมาได้เลย ยกมาได้พร้อมกล่องด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ขอ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ขอ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คให้อย่างดีเลยนะครับ 2,000 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่ 101 นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่ 102 นะครับ ก็จะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 102 จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ 3 เหรียญนะครับ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กล่องกำมะหยี่เดิมๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ขอ 2,000 บาทนี้ด้านบนนะครับ สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อันแรกก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ 102 นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ พร้อมกล่องนะครับ ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสังกัจจายน์นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ แต่อันนี้ไม่มีกล่องกำมะหยี่นะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ สี่องค์นะครับ ถอดได้เหมือนกันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถอดได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถอดได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ชุดละ 2,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ FC คนไหนสนใจนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ